มาแล้วนะครับ
เจอมัน
นี่ วันนี้เราจะลองกันเองเลย
เมื่อมาเสื่อมเรียนบอก
ผสมเทียมกันเองเลยครับผม นี่หมอก้าเขาเตรียมแล้ว นี่นี่อะไรอะเสกะ
พ่อดีครับพ่อดีครับพ่อ
ไอ้หนูพองอยู่นะ
พ่อนะพ่อไอ้นี้ด้วย
อยู่บ้านไหนเอาดีครับดีครับ
เอ๊ะน้องเดี๋ยวไหนนี่ดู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 พี่ผสมเทียมมาแล้ว
นี่นี่นี่
เฮ้ยน้องมาดูนี่ก็ได้เพราะว่าเพื่อนพี่มามาไปบอกมาส่งไงเดี๋ยวไว้ไว้หลังไปเรียนจะได้รู้
ถอดเสื้อเนี่ยรู้สึกเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนัดมาจับกันได้จะได้จะได้นี่เลย
นี่นะครับเดี๋ยววันนี้
จบเลยทีเดียว
ไม่เป็นไรพี่มึงจะพูดไปฟังเดี๋ยวพวกนี้ได้ยิน
เสี่ยกาจะลอง ผสมเทียม เสี่ยกานี่ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
ก็ของมันได้ธรรมดาใช่ปะ
ป่วยลงไปห้าตัวแล้ว
ลงไปห้าตัวแล้วนะครับ
ท้องหมดเลย
แยกไว้ก่อน
ฮะ
ท้องหมดแล้ว
ไม่เอาทองมา
กูกูผสมท้องหมดเลยทุกตัวห้าตัว
ผสมเองเลยอะ
เออต้องแต่แต่ต้องยืนบนเก้าอี้นะผสม
เออ ไม่งั้นสอยแม่นัด
อ่ะ
ไอ้ก้ามันถนัดซอยเดียว
ล้วงกันดิเดี๋ยวก้าวล้วงกันเดี๋ยวนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้น้องอันนี้ก็ได้ น้องจัดจัดยังไง วันนั้นมันหน้าใช่ป่ะ เดี๋ยวมันจะดิ้นเลย
เฮ้ยจันเจ้ถอดเสื้อเลยเหรอ
เดี๋ยวเปื้อนนะดิ
เอาจริงนี่หว่า
พาไปธุระอีกเนี่ย
อ๋อ
ต้องไปต่อของ
มันตัวไหนก็ได้น้อง
ไอตัวที่ร้องอะมันได้หยุดร้อง
เอาเข้าหน้าหน่อยเอาเอาเข้ามัดก็ดึงเอาเข้าอ่ะ
มัดเข้ากับที่กินน้ำเลยนะ
อ่ะกล้าล้มแล้วนะเดี๋ยวนี่จับไหม
นี่นะครับ
ใส่ยาเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ยเจ้ามึงนึกว่าย่าเหรอวะเฮ้ยมึงนึกว่าย่า
ไม่ไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องจับก็ได้ให้ให้หมอจับเอง
เฮ้ยจับเองเหรอ
จับเองเลย
ไอ้เฮียละปืนนะ
ข้ามไปเลย เออ
นี่ครับหมอกล้า นี่
จับไปดิ เออเนี่ยจับห่างไว้มือนึงเออ
เลียดิกล้าเลียต้องเลียก่อน ถ้ามันดิ้นปุ๊บ <laughs> นี่หมอกล้าครับ ไอ้กล้าชิมดิรสชาติเป็นไงโอ้ยมันดิ้นเหมือนกันเว้ยเอ็นลูก
แรกๆมันก็จะดิ้นพลาน
อ๋อ มันต้องเอาเคี่ยวมาก่อนจ้าหนุ
อ่าลองลอง
มันเหมือนว่าล้วง
เอามือโกยนะ เอามือโกยไม่ได้จับ ถ้าจับอะมันเละจะพาเลยโกยโกยก็โกย
ไอ้ก้าถุงมือมึงคาดเปล่า
เต่านี่หาเลยหรือเออจมูก มันมันจะไม่ค่อยดิ้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ถ้าปุ๊บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ท้ายว่ะเฮ้ยมันอยู่ต่ำว่ะ
มันรู้ละ
เออมันมัน
ล้วงตัวแล้วเหรอล้วงตัวแล้วเหรอ
ยังไม่โดนเลย
เอ้ยแล้วมันรู้ได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นผนังเหมือนผนังของโลกมันเลยวะ
เฮ้ยแต่การมึงอย่าท่ามานี่นะ
ตาโดนหน้าเอ็ม
อืม
เฮ้ยนุ่มเป็นเหรอหนุ่มมันโลกเซฟ
ไม่เป็นเลย
นี่นะครับ วิทยาทานนะครับ เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนพี่เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ
ได้ปะ ได้ปะ
สำหรับใครที่เลี้ยงวัวนะ
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ
อืม
โอ้โห
เออเหี้ย
มันโลกเซฟอะ
เคยล้างมันลูกปะ
ตรงนี้มันไหลมันมันมันต้อง
หมอบอกเหมือนมันลูกอักเสบ
อะ
ที่ใส่บูทไม่ใส่บูทอะ
มันบอกบูทเปียก อย่างเงี้ยไม่เปียกหรอก <laughs> เนี่ยดูดิ
กระบวนไม่เปียกแน่นอน
เออ อย่างเงี้ยไม่เปียก บูทอะไม่เปียกไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกใส่บูทเอออย่างเท้าเปียก
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยอย่างงี้ไม่เปียกเลย
จะเอามือในนั้นเลยเอามืออยู่ในนั้นเลยลงได้สองมือ
โอ้โห
อ่า
โอ้ฉีกไปเนี่ย
ไม่จี้ไม่นี่ไม่นี่
เฮ้ย มันจะเฟิกนะ
ไม่จี้
หมอเขารู้หมอหมอเขารู้
นี่นะครับรู้สองมือเลยครับ โอ้โหหมอว่าปกติ
ถ้ามันถ้ามันเก่งอะเอามือเนี่ยเอามือ
เอ๊ะ
อ่ารู้
เอามือเอา
มือ
โอ้โหถ้ามือเอก็บ้างเลยวะ
ด่ามือแล้วตายนี่
ก้ามือออกไปดีกว่าเดี๋ยวนี้
ไอ้ก้ามือขวาดิก้า
เฮ้ยเฮ้ยเจอปืนกูเลยเฮ้ยดูอย่าให้อย่าให้เก็บมาในนี้นะ
นัดจะเอาปืนไหมพี่การนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เหลือ
ดูนี่
มันรู้มันอักเสบ
ยิงยันได้แล้วยิงยันได้กระเป๋าเหรอวะ
หมอเจดกับหมอก้านะครับ
มึงรู้ได้ไง
อืม บวม
อักเสบปะ
มึงรู้เลยเหรอ
มันลูกอักเสบเพราะ
ห่วยยากูว่าลงจากรถไอ้เหี้ยกูแดดออก
มียามาลูกอักเสบเปล่า
เอาลงจากรถกันแล้ว
กูไม่ได้เอามาวันแล้วก็ลงจากรถแค่ตู้เย็นเมื่อวานเอง
เนี่ย
นี่มึงรู้ขนาดนี้เลย
อ่ะหมอเจตนะ
ลองตัวอื่นเนี่ยตัวอื่นมัน
เออลองลองตัวอื่นกันนะเอ๊ะน้องน้อง เอ้ยเดี๋ยวพูดเอ้ยไอ้นุพูดนี้ให้กูหน่อยดิ
นัด
ตัวตัวไหนที่เป็นท้องนะเอาตัวที่เป็นท้องอะเพราะว่าตัวนี้มันรู้ว่าซีบอะแล้วมันเป็นยังไงมันบวมไงวะ กูก็จะทำทำได้ไง
มันเป็นเหมือนลูกๆอะมันลูก
แกะได้เลยอะ ต้องแกะปะปล่อยเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเชือกฟางให้มึงอะ
เอาเชือกไหมนะ
อ๋อ
เชือกไหมมัดก็เล็ก
เห็นปะ
พอมันรู้มันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
มันบวมบวมมันลุก
มึงถึงแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมันก็ไปลึกเหมือนกันนะ ประมาณนี้เลยปะ
มันบางตัว
ก้อนแข็งๆเนี่ยนะ
อืม
ไอ้ไอ้ช่วงมดลูกมันอยู่ตรงช่วงช่วงนี้ใช่ปะ
มันอยู่ประมาณนี้ถ้า
กระดูกเชิงกราน
นั่นไง
ถ้าเดี๋ยวพาต้องหลวงตัวที่
ไอ้ก้อนแข็งที่ไอ้กาจับเมื่อกี้ตับเปล่าไม่รู้ลงลงไปตับแล้วไอ้ก้อนแข็งเนี่ยนะตับ
เออเดี๋ยวลงตัวที่ไม่เอา
เฮียมันล้วงทุกที่
มันก็เล็กก็ได้นะ
เจ็ดไม่ให้เปิดกอดคอไอ้นุเข้าให้อะ ถูกยุ่งเลยนะเปิดกอดคอไอ้นุไอ้นุปั๊บกอดคอไปแล้ว
หมักไว้
เรียบร้อย
หัวหายไปหมดแล้วเนอะ
ขายหมดแล้ว
เลิกก่อน
ก็ว่าจะหันไปทำมามันไง
อ๋อ
นู่นนะมามันตรงตัว
ตัวแรกมดลูกอักเสบเดี๋ยวตัวรอตัวที่สองแจ็ค
ทับถูกลงโป่งพองนี่คือลูกข้างบน ลูกกระดูกใช่ไหมข้างล่างเหรอ
เฮ้ยมีถุงลมโป่งพองด้วยวะ
อะไรวะ อะไรวะ
ลบ
ร้อนดูรี่อะ
หัวกูไม่ได้สูบบุหรี่นะ
อะอะไอ้ลงนะ
เจอรักเลยนะ
ดูนะครับว่าตัวนี้มดลูกจะเป็นยังไง
ตอนนี้เจอปะ
อันนี้หมอก็เขาก็เพิ่งหัดนะครับ เพิ่งจะเคยล้วงได้ครั้งสองสามครั้งสี่ห้าครั้งนะแต่กาบอกสี่ห้าครั้ง
เอ๊ะมาดูดิ
เจอปะล่ะ
ยังยังไม่ค่อยเคี่ยวนะครับ นี่ครับ ส่วนอาจารย์เจต
น่าเจอ
หมอเจตนี่อีก
ลง น่าเจอ
เขาเคยไปเรียนที่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มหาลัยเกษตรกำแพงแสนมานะครับ
เนี่ยหมดลูกอยู่นี้
ไอ้คนกลางไง
เนี่ย
อ๋อนี่คือมดลูกอ๋อ
เออ
นี่คอมดลูก
เออ เห็นป่ะที่ที่มาจากลงเชื้ออะเห็นป่ะ
อ่า เออเออเออ
เนี่ย มันจะมีท่อนหนึ่งที่ที่ที่แข่ง
ที่แข่งเออเออ
นี่ครับเป็นวิทยาทานนะ
อ๋อคือท่อนนี้
เออเราล้วงลงไปมันจะตามไปมันจะมีรักไข่มี
ครับเพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงวัว
เออเออเดี๋ยวเรา
เออลองล้วงแล้วตามไปได้
อ๋อนี่คอคอมดลูก
เห็นยังมันลูกอะ
เออเออ
เออ
คอมดลูก
แต่ใกล้จะไปกระทุงมากนะ
เออ
เจอเปล่า
จะจินตนาการครับ
เออต้องจินตนาการเอา
มึงเอาหัวมุดเข้าไปดูเลยกะ
เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ยสุดแล้ว
เจอไหม
สุดแล้ว
อ่า
สุดสุดสุดคอ
ปีกมันจะมีปีกซ้ายขวารักใครอะ ซ้ายขวา
มันมันเหมือนว่ามันมีมันมีนั่งอะไรขึ้นมาแบบ
อ่าอ่า
มันมันย้ายขึ้นมาอีกนะ
อ่า มันก็เหมือนว่ามันมันมันเหมือนว่ามันดันมือเราขึ้นมา
เออเออออดันมือ
อ่า ลองลองแย่ปืนเนี่ยแย่ปืนเขา
เอออะเดี๋ยวลองลองให้ตัว
มันลูกอะ ก็เอามือมือเอามือประคองอะ
เออเออ
เอามือประคอง
เสียกะ
ไปจับคอร์ดไหม
มึงไม่ลองซื้อกล้องส่องแบบไอเนี้ยที่เขาแยงทิ้วคอนเดนเซอร์อะ
ดึงออกเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเอม
ดึง
เอ้าพี่จะเห็นชัดเลยนะมึง
ดึงออกเลย พอมันรู้
อ๋อต้องดึงออกก่อนนะ
เอาดึงได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันหัก
อ๋อแล้วค่อยเสียบ
ของไม่ ฮะ
อ๋อค่อยเสียบเข้าไปใหม่
เออของไม่
นุนี่ผสมเหรอ
ไหน
นี่กำลังเสียบผสมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ได้ปะ
ทดสอบ ทดสอบดู
ไม่เอามือล้วงข้างในไว้อะมือหนึ่ง
เออเข้าแล้ว
อ่า
แล้วมันยิงตอนไหนอะปืนอะ
ได้ปะอันนี้เอามือฮะ
บอกหมอดิเดินไหนวะ
ได้ไหมค่อยๆจับเอามือซ้ายประคองปืนปืนเราก็ค่อยๆ
นิ้วหวานนิ้วคม
อย่าไปดันแรง
อ่าโอเคโอเค
ได้ไหม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย
มันสู้คนไม่มีความไม่ได้
มันต้องเข้าตรงรูมันปะ
อืมมันมีรูตรงกลางไม่ใหญ่หรอก
อืม แล้วมันเสียบเข้าไปมิดปะเจ็ด
มันไม่ไม่มีหรอกอะไอ
ไม่มิดใช่ไหม
แค่ให้ปลายมันเข้าไปใช่ไหม
ไอ
อืม
ให้ไม่ถึงคอคอที่ ถ้าน้ำเชื้อเดี๋ยวนี้นะก็ลองลองลองสันนิษฐานเองดีกว่า ลองปะว่าถ้ามีวัวแบบได้หลายตัว
ที่จริงมันต้องจับให้ให้ให้มั่นคงใช่ป่ะไอ้ตัวคอมันรู้อ่ะ
อ่าจับให้มั่นคงเลย จับที่จะบีบแรงจับจับแบบ
เออเออ ประคองประคอง
ประคองให้ดีๆเลยนะ
อ่า
อืม นี่นะครับ
ได้ปะ
กำลังกำลังกำลังจับอยู่
เอามือซ้ายเนี่ยค่อยๆประคองค่อยๆบิดซ้ายบิดขวาบิด
เออเออ
อ่า
เอาเอาละเอาละหน่อย
เห็นเวลาบอกว่ามันมีก้อนเดียวที่ที่มันจะไม่ มันจะแข็งไม่เหมือน
เป็นไงบ้างครับหมอกะ
ไอ้ไอ้ตรงกึบกึบนี่มันเหมือนกระดูก
ได้ปะ เออ
เป็นเอ็นช่วง
ต้องแง่ให้ตรงรูนะ
อ่าอ่า
คุณมีฟังเดียว
ฟางหลบเพลงตอนเนี้ย
เนี่ยที่บ้านเท่าไหร่ยี่สิบ
จะไม่ขายอยู่โอ้โหยี่สิบไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้อะ
ขายตอนเท่าไหร่นะ
เกียดมันขายไปก้อนละยี่สิบเอง
เนี่ย
ขายแม่มัน
เออขายแล้วทุน
ขายอะไรนั้น
อะไร
ฟาง
สี่สิบ
อุ้ย
ตอนนี้เห็นมากูบอกแล้วสี่สิบกูสร้างมาฟังตัดด้วยสี่สิบอ่ะ
แก่นะ
อืม
โอ้นี่ครับ
บอกตัดมองหน้าพวกเพื่อนพี่ด้วยบอกอย่างเงี้ย
ตอนนี้พ่อบอกว่าจะไม่ขายมันขึ้นมานี่
เออมันเดี๋ยว
ขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นอีก
เดี๋ยวน้ำท่วมอีกไงเดี๋ยวจะท่วมอีกแล้ว
หมู
เจ็ดลอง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 แย่ดิแล้วกูจะกูจับมึงแย่ให้ตรงตรงตำแหน่ง
ไอ้เนี้ยนี่มันไม่มีความสามารถในการที่จะรู้แน่เลย
ยังนะครับ
ไอ้เหี้ยปีกมันลูกยังไม่เจอคอได้แหละ
อืม
มันก็ยาวเหมือนกันนะไอ้คอมันลูกอะนะ
ยาวยาว ยาว
ให้ยันสุดกระดูกไอ้ที่แข็งเลยใช่ปะ
อืมอ่ะเอามือจับไป
เออ
เออว่ะจันเจตเออกะ
นี่หักแล้วเนี่ย
โอ้
เห็นไหม
ได้ได้
ลองลองแยกเข้าไปง่ายอ่ะให้มันให้มัน
ไปอยู่ส่วนนี้นิ่ม
สุดสุดอย่างสุดสุดอย่าง
เป็นช่างก็ไปเอาตู้เชื่อมมาเชื่อมนี่เลย
นี่ว่านี่เกือบสุดสุดแล้วละ
เออ
เพราะว่ามันเข้าลึกกว่าเดิม
เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยไม่เคยเจอกันได้ยุงใช่ไหมเราอะ
เยอะเหมือนกันนะ
อันนี้ส่วนที่นิ่ม
ไม่ได้หา
ได้ปะ
เออ
แล้วปล่อยน้ำเชื้อ
เอ เอมีเครื่องเชื่อมไหม
มีของกตมาหลัง
อยากได้ดิอยากจะยืม
ส่วนที่นิ่มแล้วก็ทำหาปีกมันลูกมัน
ได้ พันกว่าบาทดีว่ะ
ได้ปะทำมากก็ดีเดี๋ยวนี้
ก็พอได้เดี๋ยวนี้
ได้นะ
เออ
มันใช้อินเวอร์เตอร์อะ
อะไรอ่ะ
เครื่องเชื่อมไง
เครื่องเชื่อม
เชื่อไหม
อ๋อเออ
เครื่องเล็กๆอย่างนี้เขาก็ใช้งานหนักเยอะ
ไหนๆก็เออไหนๆเราก็มีคอกมีอะไรเราซื้อมาติดไว้
ที่บ้านกูซื้อมา
เจ๊แต่ว่ากูกูยังไม่เจอปีกอะ
เออ ทุ่ง
ปีก
ไปทุ่ง
มันก็ใช้ได้อยู่
มันคือมันจะมุดลงล่างใช่ปะ
ทุ่งเอ็มอยู่ทางไหนเอ็ม
พันกว่าบาทก็มี
ไอ้เนี่ยไอ้นี่ยังอยู่ไหมเลยเลยเลยอยู่นะ
ทุ่ง ทุ่งนี่ทำ
ไม่อยู่แล้ว
ฟังแล้ว
อันนี้คอมันลูกเออคอมันลูก
แต่หินเจียมี
มี
เกียร์
มีทุกอย่าง
ปลายปืนที่อยู่ตรงปีก
แต่ไอ้เลื่อยต้นไม้อะนะนุ
ไอ้ปลายปืนมันอยู่ตรงลูก
ๆอ่า
อืม
ไม่มีแล้ว
ที่ว่าแสดงมาแล้วใส่ฟั
คือปีไอ้คอ รู้อันนี้มันเท่ากับกำมือเราประมาณกำ
อ๋อ
เออ
กำเต็มเลย
ไอ้ใส่กับดานนะ
แต่งัวเล็กลงนะ
ไอ้เหี้ยก็ว่าแล้วทื่อแหละ
ต้องบอกไว้ก่อนงัวเล็กประมาณนิ้วโป้นะ
ผมพอไล่ทู่กันนั่นแหละ
งัวสาวอะ
ไอ้เตเอเอ้ยคุย
นี่งัวมันน่าจะส่องทำท้องแล้วมั้ง
ไล่อยู่ตรงไหนอะไล่ที่ทำอยู่อะ
อยู่นู้น
สองท้องรู้
พระจำเกาะ
โอ้มาก็เลยวะ
ไปไกลแล้ววะที่ตรงนั้นถูกเหรอ
อ๋อบุญเติด
อ่า
แยกไฟแดงแล้วเลี้ยวขวา
อืม
ตามเส้นนั้นเลย
แยกแยกสัมมารามะ
อ่าอ่ามันจะมีรูปสามเหลี่ยม
แยกที่มี
เออ
สามเหลี่ยมเรียงท้ายฝาใช่ป่ะ
ไฟแดง
มันมีสองแยกดิมันมีแยกคลองชน
แยกของชน
อ๋อแยกคลองชนนะ
แล้วทุกไอ้ไอ้ที่มันดันออกมานี่คือมันเป็น
นี่นะครับ
เอาไอ้ก้อนเป็นวิ่งเนื้อไอ้วิ่งใกล้กันเส้นอะ
ที่มันเหมือนเป็นรูไหมอะ ดันออกมาเฮ้ยดันออกมาที่มันดันออกมาจากมือเราอะมันก็เป็นรูเนี่ยแหละ
แยกของชนแล้วก็ขวาเลาะของชนมาหน่อยแล้วก็ซ้ายเข้าไป
อ๋อใส่เข้าไป
อ่า
แต่มันดันลมออกมาละ
เฮ้ยแถวนั้น
แล้วลมลมลมสวนมันเก่งไง
น้ำ แต่น้ำถึง
อะลอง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 สอดเองนี่ต้า
คลองชนอะใช่ว่าถึงฮะ
ต้ามาสอดเอง
เออก้ามน้องลองสอดเองทิ้ง
ไม่แน่เฮ้ยแต่ไกลไกลคลองชน
แล้วมึงเคยไปแล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
เยอะ
ไกลคลองชนเข้าไปประมาณโลสองโล
ดู ถ้าความลึกมันใกล้เคียงกับเมื่อกี้ก็น่าจะเข้าแหละ
อยากได้ที่ที่มึงเห็นที่มันลงมาก็น่าสนนะแต่ไม่มีตังค์ไปซื้อแค่นั้นแหละ
ไอ้ไอ้นุหยิบพลาสติกฉีกวัน
ข้างกำแพง
อ๋อเท่าไหร่
ที่สองนะ
โอ้โหไอ้เชี่ยเลยสองต้อง
ไอการนี้มีน้ำเชื้อเข้าไปยัง
ใช่ไหม
สองล้านสิบสองล้านสิบสอง
ไม่มีไม่มีน้ำเชื้อ
อ๋อไม่มีใช่ป่ะ แต่เราลองเฉย
สิบสอง
เอาอันนี้พลาสติกชีสเนี่ยที่มันเป็นสีสีอุ้ย
เฮ้ย
เจ็ด
ดึงดึงรถเร็ว
เออ
มึงนี่มันจังหวะไม่ไหวจริง
เฮ้ยรู้เท่ากับพังแล้ววะ
ชมหมอกาล้วงนะครับ
กล้า
หัวนมท้องไหลท้อง
อ่า
เลยติดยากแก้
อันนี้นี่ล้วงไปด้วยนะ
อย่างนี้น้ำไม่เรียนแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงโอเค
จ้าเป็นพวกเป็นนี่เลยเอา
เดี๋ยวล้วงเราก็เอามือลอง
จะให้
ค่อยๆ
การสัตวพานมัน
จะให้ไปเรียนกับหมอเกตอยู่นะรู้นะ
เออ
ได้ก็เฮ้ยก็อาศัยนั่นให้เดี๋ยวก้าเป็นก็ให้ก้ามาสอน
อันนี้อาศัยความชำนาญ
ไอ้เกตไปเรียนมาเท่าไหร่นะตอนนั้น
ห้าพันมั้งตอนนั้นอะที่ลงมามันเปิดติดติดป้ายเห็นปะที่ส่งเปิดอะ
ห้าพันทีละล้านเหรอ อ๋อ
มันติดป้ายว่าอีกสามวันห้าพันอะที่กำแพงแสนอะ
อืม
มันจะมีป้ายมาเป็นพันพันอยู่ตลอดอะ
มันไม่เหมือนใครอะไรเลย
แล้วก่อนเราเป็นที่ไง
สอนสอนแล้วล้วง
อาจจะมีก็
หามดลูกผสมแบบพวกล้วงเป็นอะคือต้องให้เป็นสัตว์อะไรใครอะไร
แต่กูแยกเข้าแยกเข้าได้เลย
นี่นี่ได้ฮะอ่า
ไอ้ไอ้นุ๊กเปลี่ยนพลาสติกชีสเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกสักตวง
เดี๋ยว
ตัวนี้ได้ยังอะเจ๊กะ
ได้นะแต่ว่าปีกเนี่ย
เยี่ยมครับนี่ วันนี้มาทดลองกันนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ
ทำไมก่อน
หลุดง่ายเหรอวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
นี่แม่งทั้งเกงเลย
กูบอกแล้ว
เอ๊ะมันใกล้อยู่นะ
เอ๊ะเอ๊ะแกนะ
มือเปี้ยนะใกล้อันนี้ก็ใกล้อันนี้ลง
เอ้ามันต้องเอาพลาสติกไปทำอะไรอะกะ
หลุดง่าย
พลาสติกชีสมันป้องกันพวกสิ่งสกปรกเหล็กมันเป็นมันมันเป็นด้ามมันเป็นอันนี้มีเนียม
มันหลุดง่ายเหรอวะ
โอ้แต่น้ำเชื้อมันอยู่ในเหล็ก
เออน้ำเชื้อมันอยู่ข้างใน แล้วพลาสติกชีสล็อก
น้ำเชื้อมันก็จะมาติดไอ้ตรงพลาสติกชีสเนี่ย
เอาละ
อ๋อ
แล้วในเหล็กมันก็จะมีแกนเล็กๆ
แต่หอยก้ามันหลุดง่ายไง
หัวหัวไอ้หลอดน้ำเชื้อมันจะติดพลาสติกแล้วเหล็กมันก็
ตรงนี้มันไม่ค่อย
อ๋อ
ดันปื๊ดสุด
อ๋อ
น้ำเชื้อออกไป
โอเคอ่ะ
หลอดเนี้ยถอดทิ้ง น้ำพลาสติกเก็บออกไหม
เปิดไข่กูไม่เจอ
จะมากินอะ
เออ
บัวไม่เป็นสัตว์หรอ
ปกติมันต้องเจอไหมครับ
เจอแต่มันมันจะไม่รวม
นี่อีกอันหนึ่งป่ะตรงเสาอะเนี่ยนุ
เดี๋ยวนั้นเก็บ
เฮ้ยหนูเก็บมาเองมั้งไม่ได้เหรอหนูอะเราอะ
อืม
เรานี่อ๋อหนูกิจส่วนนี้จะยกให้น้องเป็นคนดูแล
ก็กูกูเข้ามาคราวหน้ากูไม่ต้องแจ้งไอ้นุแล้วแจ้งเสียนัด
ได้อยู่
เสียนัดผมขอเข้าฟาร์มหนะครับโชคบุปผาฟาร์ม นี่อนาคตวัวร้อยนี่ปล่อยนี่เลยนี่ทุ่งนี่
ป้ายเพื่อยังไม่ได้ทำมันเข้าเลย
ฮะ
ป้ายยังไม่มีแต่ป้ายฟาร์ม
อืม
ใช้ฟาร์ม
ป้ายส่วนทำทางกูก็ยัง